สวัสดีครับ cactus ริมรั้วครับ นี่วันนี้ ลุงเท่งจะมาแยกอันนี้ครับ ช้างครับ อันนี้เป็น ไม้เพาะ เมล็ดครับ เพาะไว้ น่าจะปี ปีกว่าแล้วครับ และแยกมาทีหนึ่งแล้ว ลุงว่ามันจะแน่นเกินเกินไปแล้ว ทีนี้เราก็จะมาแยก เอาไปใส่กระถางเดียวๆก่อนอื่นแล้วก็บีบก่อน อืมครับ แล้วลุงก็ชอบตัด ให้สั้นไปเลยครับ เพราะว่าเบียดกันต้นเริ่มยืดเยอะแล้ว นะครับ ตัดจะได้ปลูกง่ายๆครับ เนี่ยต้นยืดแล้วครับ แต่เดี๋ยวลองปลูกดูพอแข็งแรงก็อาจจะหัวใหญ่เป็นช้างปกติ โอเคครับ เดี๋ยว ลุงว่าลุงรื้อให้หมดก่อนดีกว่า โอเคครับ นี่ครับ รื้อเสร็จแล้วครับ เดี๋ยว เราเอาไปล้าง ล้างรากล้างดินดินเก่าหน่อยดีกว่า จะได้ปลูกง่ายๆครับ <coughs> นี่ครับ ล้างมาเสร็จแล้ว ทีนี้ ลุงก็จะปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้สักอาทิตย์หนึ่งครับ ให้รากที่เราตัดเมื่อกี้นี่แห้งดี ทิ้งไว้นานๆก็ได้ครับ เขาอดทนครับ วิต้นนี้มี ไม่ใช่แฝดสงสัยยอดเสียมั้งมีสองต้น ในหัวเดียวเอ้ยในรากเดียวโอเค ตรงนี้ต้องปลูกแฝดไปเลยปลูกคู่ไปเลย โอเคครับเดี๋ยวไว้เดี๋ยว อาทิตย์หน้าลุงลงปลูกแล้วเดี๋ยวค่อยมาถ่ายต่อนะครับ หลังจากที่เราพักเอาไว้ อาทิตย์หนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวเราก็มาลงปลูกได้เลย ต้นใหญ่อย่างนี้เราก็เอาใส่กระถาง สอง สองจุดห้าหรือสามนิ้วเนี่ยได้ครับ แต่ส่วนที่ยังเล็กๆอยู่เดี๋ยวเราก็ใส่กระถางเล็กไปก่อน อาจจะใส่สักสองสามต้น โอเคครับเดี๋ยวลุง จะไปเตรียมปลูกก่อนแต่ว่านี้ถ้าเกิดเราใส่อย่างเงี้ยช้างเขาจะรากเขาจะใหญ่ไงครับ มันจะไม่พอเขาจะมีโขดรากเขาจะเป็น สะสมอาหารในรากด้วย ต้องใส่ถังใหญ่หน่อยครับ โอเคครับเดี๋ยวลุงเตรียมดินปลูกแป๊บหนึ่งครับ สักครู่ครับ เหมือนเดิมครับเราก็จะใช้ลุงก็จะใช้สแลนเก่าเนี่ยครับเอามาตัดตัดแล้วก็รองพื้นไว้ เวลาเราปลูกไปนานๆดินมันจะได้ยุบช้าๆหน่อยครับ นี่ครับเราก็รองพื้นไว้ แล้วเดี๋ยวลุงก็จะเอามะพร้าวสับใส่ ก่อนใส่มะพร้าวสับลุงมีใยมะพร้าวที่ร่อน เอาดินไปปลูกแล้ว ร่อนเอาเนื้อไปผสมที่ปลูกแล้วก็เอา เอาใยมะพร้าวมาลองก้นไว้อีกก่อนก็ได้ อืมใช้ให้หมดเลยครับ มีอะไรก็ใช้อันนั้นครับ เสร็จแล้วเราก็ ใส่มะพร้าวสับหยาบ ประมาณนี้ครับ ใส่ทุกกระถางเลยครับ มะพร้าวสับหมดแล้วเราก็มีถ่านเราก็ใส่ถ่านก็ได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็มาเติมดินกัน เราก็มาเติมดินครับ เคาะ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 ให้ลงไปหน่อยนึงก่อน ไม่ต้องเติมเต็มนะครับเติมสักขนาด เหลือไว้สักนิ้วนิ้วนิ้วนึงครับ นี่ประมาณนี้ครับ เคาะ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 ให้อุ๊ยล้ม เคาะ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 ให้ลงไปหน่อย เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเติมเติมใหม่ เติมเติมดินไปประมาณนี้ครับ แล้วเราก็ใส่สตาร์เกิลจีครับ สารป้องกันเพลี้ยป้องกันแมลง แล้วก็ตามด้วยปุ๋ยสูตรละลายช้าสิบสาม สิบสาม สิบสามกระถางละ สี่ห้า เม็ดก็พอครับ โอเคครับ ทีนี้เราก็มาลงปลูกได้เลย ปึ๊บปึ๊บโรยดินไปหน่อยนึง ปักปักปักเดี๋ยวเอาดินมาเติมกันครับ ครับเราก็โรย โอเคครับเดี๋ยวเราก็ทำงี้ให้ครบแล้วเดี๋ยวก็ มาโรย โรยด้วยหินโรยหน้ากระถาง นะครับโรยไปก่อนนี่แล้วก็ใส่นี่ไปเลย นี่ก็เคาะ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  เรียบร้อยครับ อันนี้ แฝดครับแฝด เสร็จแล้วเราก็ ใส่หินโรยหน้าได้เลยครับ ก็ ใส่หินโรยหน้าแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลุงใส่ให้ครบแล้วเดี๋ยวค่อยมาถ่ายให้ดูทีนะครับ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำได้เลยนะครับเพราะว่าเราพักรากไว้จนรากแห้งดีแล้ว เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับอันนี้เป็นฝักของต้นแม่เขาต้นนี้ครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชม กดติดตามลุงเท่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ